สวัสดีครับ เมนูเช้านี้ก็สิเป็นกุ้งเต้นนะครับ มีส่วนผสม หลายอย่างครับ ประกอบไปด้วยปลาแดก น้ำปลา บักพริก ข้าวคั่ว ผงชูรส บักนาว ผักสะระแหน่ หอมแดง ตะไคร้ หอมเปรย์ ต้นหอมนะครับ เดี๋ยวเราก็สิมาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ
มาจะทิ้งให้
ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อย อย่าให้มันเค็มแห้ง แม่เฒ่าจ่มนะครับ คันมันเค็มแม่เฒ่าบ่กินเค็ม ใส่ปลาแดกลงไปจักหน่อย ข้าวคั่วก็ใส่จักหน่อยพอแนมเห็น พริกก็ใส่จักหน่อยแม่เฒ่าก็บ่กินเผ็ด นี่ขาดบ่ได้ตัวนี้ครับ ผงนัวผงแซ่บใส่ลงไปหลายๆ แล้วก็บีบลงไป เคี่ยวพอดี โอ้เต้นแห้งๆครับ จน โยงเดงโยงเดงเลย ใส่หอมเปรย์ลงไป หัวหอมลงไป แล้วเนี่ยลงไป ต้นหอมลงไป ตะไคร้ใส่ลงไป คนๆครับ ของแซ่บก็อยู่กับผู้มักนะครับ มักไผมักมัน มักจั่งใดเฮ็ดกินจั่งซั้น
พ่อแล้ว
ชิมบาดชิมเบิ่ง โอ้ เหล้าขาวจักโบกเด้เนาะ อืม
เอาเทใส่
ปลาแดกอีกจักหน่อยครับ หอมหอมเนี่ย
พอแล้วมันจะทำไม่ใส่ เทน้ำปลา
แล้วตักใส่จานนะครับเด้อ พร้อมเสิร์ฟ เพิ่นว่า ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับสำหรับกุ้งเต้นเนาะอาหารเช้าเรามื้อนี้ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ